เที่ยวสุดท้ายที่ป้ายเดิม เสียงล้อรถทัวร์บดไปบนถนนยางมะตอยที่ขรุขระเป็นจังหวะสม่ำเสมอ วิทย์ลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดภายในรถ แสงไฟสลัวจากช่องแอร์พ่นไอเย็นจัดออกมา จนเขาต้องกระชับเสื้อเงินหนาว เขาจำได้ว่ากำลังเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงเทศกาล แต่อาการเพลียทำให้เขาหลับลึกจนจำไม่ได้ว่ารถวิ่งมาถึงไหนแล้ว เขามองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดมิดของป่าละเมาะข้างทาง และหมอกหนาที่พัดผ่านไฟหน้ารถไปเหมือนวิญญาณที่ล่องลอย วิทย์กวาดสายตามองคนในรถ ทุกคนนั่งนิ่งสนิท บางคนสวมหมวกคลุมหน้า บางคนก้มหน้าลงจนคางชิดอก ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงกรน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ครางกระหึ่มอย่างเหนื่อยอ่อน ขอโทษครับ อีกไกลไหมครับ กว่าจะถึงตัวเมือง วิทย์กระซิบถามชายที่นั่งเบาะข้างๆ แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงแค่ชี้มือไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มือของเขาซีดเผือดและผอมแห้งจนเห็นกระดูก รถทัวร์เริ่มชะลอตัวและเลี้ยวเข้าสู่สถานีขนส่งเก่าๆแห่งหนึ่งที่ดูทรุดโทรม แสงไฟนีออนที่ป้ายสถานีกระพริบติดๆดับๆ วิทย์ตัดสินใจสะพายเป้แล้วเดินลงจากรถ เพราะรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศข้างใน ทันทีที่เท้าแตะปูนที่เย็นเฉียบ เขาก็ต้องชะงัก สถานีนั้นเงียบสงัด ไม่มีพนักงาน ไม่มีผู้โดยสารคนอื่น มีเพียงรถทัวร์คันที่เขานั่งมาจอดนิ่งอยู่ เขาเดินไปที่ห้องขายตั๋วเพื่อถามทาง แต่สิ่งที่พบกลับเป็นเพียงพวงมาลัยแห้งกรัง และเศษกระจกแตกกระจายอยู่บนพื้น วิทย์รีบหันหลังกลับไปถามคนขับรถ แต่รถทัวร์คันนั้นหายไปแล้ว หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงรอยล้อบนพื้นฝุ่นที่ดูเหมือนจะหยุดลงตรงหน้าเสาไฟต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เขารู้สึกเย็นวูบที่ต้นคอ พลางเหลือบไปเห็นป้ายประกาศเก่าๆที่ติดอยู่บนบอร์ดไม้ มันเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ที่เหลืองกรอบ หัวข้อข่าวเขียนว่า สลด รถทัวร์ตกเหวเสียชีวิตยกลำ สี่สิบ ศพ พบศพสุดท้ายยังติดอยู่ในซากเบาะเลขที่ สิบสี่ บี หัวใจของวิทย์เต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมา เพราะ สิบสี่ บี คือเลขที่นั่งที่เขานั่งมาตลอดทาง ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง วิทย์หันกลับไปมองเห็นแสงไฟหน้ารถทัวร์คันเดิมพุ่งตรงมาหาเขาด้วยความเร็วสูง แต่คราวนี้มันไม่ใช่รถทัวร์สภาพดีที่เขาขึ้นมา แต่มันคือซากเหล็กที่บิดเบี้ยวและอาบด้วยเลือด เขาวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เขาก็กลับมาหยุดที่หน้าเสาไฟต้นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระซิบเย็นๆดังขึ้นข้างหูว่า ถึงเวลาเดินทางต่อแล้ว วิทย์ล้มลงกับพื้น หลับตาแน่นด้วยความกลัว และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขากลับมานั่งอยู่ที่เบาะ สิบสี่บี ในรถทัวร์ที่เงียบเฉียบคันเดิม ชายข้างๆ ยังคงชี้มือไปข้างหน้า และรถกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ความมืดมิดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด